ควรแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังได้แล้ว ครูหนึ่งคนต้องทำงานกี่หน้าที่ กี่ความรับผิดชอบ เวลาเกิดอันตรายขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบชีวิตของครูครับ ยิ่งโรงเรียนห่างไกล ครูน้อย ยิ่งต้องทำเยอะขึ้นไปอีก ความปลอดภัยมันก็น้อยลง เวลางานสอนของครูเขาไม่มีทำไมต้องมาเพิ่มภาระให้ครูเขาด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดเงินเดือนก็โคตรน้อย sansernนักข่าวมือถือ จากเหตุการณ์นี้น่าจะทำให้รัฐบาลตระหนักได้แล้ว ว่าการที่มีครูอยู่เวรมันไม่สำคัญ เท่าชีวิตครูคนหนึ่งทำไมต้องมาทำหน้าที่ในวันหยุดแทนที่เขาจะได้พักผ่อน คืนเวลาให้ครูเขาเถอะ กรณีคนร้ายบุกโรงเรียนทำร้ายครูหญิง ที่เข้าเวรวันหยุดคนเดียว ครูเองไม่มีวิชาการต่อสู้อะไร น่าจะจ้างมืออาชีพที่เขามีหน้าที่รักษาความปลอดภัยมากกว่านี้ อย่างปิดเทอมแทนที่จะได้กลับบ้าน ต้องมาเข้าเวรงานเอกสารเยอะยิ่งกว่างานบัญชี แทนที่จะได้เอาเวลาไปโฟกัสสอนเด็ก พอว่างจากเอกสารยังต้องมีงานกิจกรรมอีก เป็นห่วงกันแต่โรงเรียน แต่ไม่ห่วงสวัสดิภาพของบุคลากร แล้วที่ครูเขาต้องอยู่ เพราะมันมีผลต่อการประเมิน เลยต้องจำใจอยู่ เพราะถ้าขาดมันก็มีผลต่อการพิจารณาเลื่อนขั้นอีก บอกตรงๆ เห็นคลิปแล้วโคตรไม่อยากดู สงสารครูครูแกสู้สุดใจ ถ้าจะให้อยู่เวรแบบนี้ควรจะมี สามสี่ คนขึ้นไป แต่ทางที่ดีจ้างรปภจะดีที่สุด sansernนักข่าวมือถือ